บรรยากาศพี่น้องทอดขาหมูพี่น้อง ขาหมูร้านยินดีขาหมูพี่น้อง ทอดพี่น้องทอดขาหมูทอด อ๋อต้มอย่างน้อยนี่
อันนี้ต้มปอดครับอันนี้ต้มปอด
โอ้ยมันจะปวดมันไม่ตับบ่
บ่มีครับปอดกับหาง
ปอดกับหาง
น้ำเกี่ยวมุนหลัดอ่อน
โอ้ย นี่ครับบรรยากาศในกำลังสับขาหมูพี่น้องนี่ กำลังเตรียมกัน สับแล้วเอาไปที่ไหนมาเนี่ย
ครับเดี๋ยวก็ล้างซะก่อนครับ
ล่างบ่ บ่บ้านสิบ่ล่าง พี่น้องเฮ้ยบรรยากาศพี่น้องทอดขาหมูพี่น้อง ขาหมูร้านยินดีขาหมูพี่น้อง ทอดพี่น้องทอดขาหมูทอด น้ำมันแตกใส่พี่น้องเอ้ยตายพวก
ครับพี่ครับ
ชมบรรยากาศครับนี่สร้างครับนี่สร้างสร้างตัดผม ตัดผมหมูหมูครับ โอ้ย สร้างตัดผมครับตัดผมให้หมู เอางามได้สร้าง โอ้ยพี่น้องบ่เป็นหมอนรกพี่น้องเนี่ยหมอต้มหัวหมู เขาเรียกหมอนรกสวรรค์นรกมีจริง ปาดพี่น้อง หัวหมูหัวหมู มาต้มหลายแห่ คิดหมอนรกพี่น้อง ว้าย ตกใจพี่น้อง